Gunner
So Good กดติดตามกดตรงนี้เลยนะคะ
ติดตามกดตรงนี้ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาลองกิน นี่
มาม่าชา
มาม่าชานมไข่มุก
ไข่มุก
นี่มีทั้งแบบเย็นและแบบร้อนในกล่องเดียวกัน แต่เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็เลยซื้อมาสองกล่องเลย โอเคเราจะมากันกันเลย
โอ้ มีซ่อมให้ด้วยอ่ะ
อุ๊ย
ขอดูขอดูเฮ้ยมีหลอดให้ด้วย
อุ๊ย อันนี้ใช่ไข่มุกเหรอ ทำไมรุนๆแบบแปลกๆอย่าไปบีบมันเยอะนะ
เฮ้ย เหมือนมันละลายแล้ว
อุ้ยแล้วเขาก็มีหลอดให้ด้วย
มาดู
อันนี้คืออะไรอะแบบร้อนหรือแบบเย็น
อันนี้ผงชากับอันนี้ผง
คือมัน
เฮ้ยหลอดยืดได้ด้วย
อันนี้ผงมาม่า
นี่
อันนี้ผงชาทุกคนเนี่ย
อ๋อ คือมันต่างกันตรงที่ใส่น้ำแข็งกับไม่ใส่น้ำแข็ง
อันนี้มันเป็นครีมเนี่ย
ทั้งสองอันต้องใส่น้ำร้อนแล้วเดี๋ยวถ้าเย็นค่อยมาใส่น้ำแข็งเพิ่มเติม
ก็ได้ ของพี่มันแล้วแต่แต่พี่กูต้องปรุงก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมันเย็นเดี๋ยวมันปรุงไม่ได้
อ้าวเราต้องปรุงเลยใช่ไหม
เทซอสก่อน เทซอสก่อน นี่ทุกคน
เดเทผงชาด้วย
อืมหอมหอม
เขามีอ่านไหมล่ะโบ๊ท
ผงครีม
ไม่มี
เอ้ยเหมือนเหมือนซอสอันนี้เหมือนมาม่าต้มยำธรรมดา
อันนี้เป็นครีมเนี่ยครีม
เฮ้ยกันเนอะกันเนอะอย่าพึ่งกันเนอะอย่าพึ่งเดี๋ยวมันหก
มันไม่เหมือนเป็นชา มันเหมือนเป็นนม
อืม
เพราะมันคือชานมไง
รสชาติคล้ายๆแบบนมสดที่มันไม่หวาน
เออ เหรอ นมจืดอะ
อยากกินผงธรรมดากับมาม่ามากกว่า
ของผงครีมมันก็คือ
ไม่ต้มยำอ่ะมันมีรสชาติของมาอืมชาด้วยทุกคน ต้มยำผงต้มยำอ่ะเผ็ดมากมีรสชาติของมาม่าเอ้ยมีรสชาติของชา
ใส่เลยปะ
ไข่มุกอร่อยมันเป็นไข่มุกน้ำผึ้งอ่ะ
ไข่มุกต้องใส่เลยมันใส่เลยไหมเนี่ยเราต้องแบบใส่เลย ทุกคนมันเป็น
ทุกคนไข่มุกอร่อยมาก
มันเป็นสีชานม มาถึงขั้นตอนการใส่ไข่มุกแล้ว
เฮ้ยไข่มุกมันมีน้ำผึ้งด้วยทุกคนมันเป็นเหมือนน้ำผึ้งใส่อยู่ในไข่มุกหวานน้อยอร่อยมากไข่มุก
อืมไข่มุกอร่อยจริงด้วย
เขามีหลอดให้ดอดไข่มุกเอ้ยไม่ใช่ดอด <laughs>
หรอ
เขามีหลอดให้ดูดไข่มุกด้วยทุกคนนี่
ดอดอะไรพี่กูทำมันหนวดคน
เดี๋ยวเราจะทำอันนึงร้อนอันนึงเย็นมา
ใช่ ไปก็
คล้ายๆกับน้ำมันเหมือนน้ำผึ้งอ่ะ
แยะ แล้วเดี๋ยวเอามาใส่น้ำ
เออจะเข้าเหรอ
ใส่
เย็นใส่หลอดเลยลูก
เย็นใส่หลอดเฮ้ยมันแบบ แขกแขกไงก็ไม่รู้
เอ้ย
มาเดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนการลองชิมกัน เป็นยังไงอะ
ลองดูดิ
<laughs> มันเป็นยังไงไหนออกมาดิ
อันไหนอร่อยกว่ากัน
ของพี่กูดอร่อยกว่า
เหรอ
อันนี้มันเหมือนมาม่าที่ถ้ากินเส้นเปล่ามันเหมือนเส้นมาม่าที่ตุ๋นไปในน้ำผึ้งอะ
<laughs> เดี๋ยวได้ด้วยเหรอ
มาดูกัน
มาคนต่อไปกันเนอร์
ต้อง Gunner เพราะ Gunner เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการกินมาม่า ถ้ากินหลายคำอย่างนี้แสดงว่าอร่อย
กันเนอร์พอพอพอเดี๋ยวพี่มิน
นี่ชิมเหรอกันเนอร์
กันเนอร์พอ
เดี๋ยวไม่เหลือให้พี่กู
อืม
อันไหนอร่อย
อันนั้นเหรอ เผ็ดไม่ดีกว่า ต่อไปอันนี้
กัน อร่อย
ขอชิมไข่มุก ทุกคนไข่มุกหาย เฮ้ยเจอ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 
ทำไมในผ้ามันต้องใหญ่ทำไมอันนี้มันกระจิ้วเดียวอะ อย่างกับมินิ
เขาให้มาทำไม
เห็นยังไข่มุกอร่อยนะ
เนี่ยไข่มุกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ทุกคนไข่มุกเล็กกระจิ้วเดียว
มันก็เหมือนเส้นมาม่าใส่เข้าไปในชานมไข่มุก
หกเต็มเลย
อันนี้พี่กูขอให้แปด อันนี้ให้ห้า ผลสรุปนะคะก็เป็นว่าอันนี้อร่อยกว่าและอันนี้ก็รู้สึกเฉยๆเพราะว่า
อ้อย
มาม่าเนี่ยมันต้องกินแบบร้อนมันลงตัวกว่าแต่เนี้ยมันเย็นมันก็แบบ เออเออมันก็มันเข้ากันไม่ได้
ใครอยากกินก็ลองไปซื้อนะครับ
ไปหาซื้อกันได้ราคาหกสิบกว่าบาทเนาะ
กว่าบาท
ถ้าอยากลองรับรู้รสชาตินะก็ไปซื้อได้แต่ถ้ารู้สึกว่าเอออย่าดีกว่าก็ไม่ต้องไปซื้อนะคะและสำหรับวันนี้นะขอลาไปก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืม
กดไลค์
กดไล ค์
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
กดแชร์ อย่าลืมกด
กระดิ่ง จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
บ๊ายบาย
อยากให้เราชิมหรือกินอะไรอีก
ชิมอะไรหรือกินอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม
คอมเมนต์มาเลย
คอมเมนต์มาเลยมีอะไรแปลกๆก็คอมเมนต์มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยคอมเมนต์มาเลย มาเลยมา
บ๊ายบา
มาเลยมาเลยมาเลย
เลย มา
ย
มาเลยมาเลย
เลย